ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้บริหาร 4 ปี 2 โรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านปะอุง 1 มีนาคม 2562 ถึง 30 กันยายน 2564 และโรงเรียนบ้านแซนสโบ 1 ตุลาคม 2564 ถึงปัจจุบัน โดยได้ขับเคลื่อนงานทั้ง 4 งานและพัฒนาบริบทสถานศึกษา ดังนี้ ได้รับบริจาคสี TOA จำนวน 35 ถังเป็นเงิน 33,905 บาท เพื่อการปรับปรุงรั้วโรงเรียนและทาสีรั้วโรงเรียน จัดทำป้ายชื่อโรงเรียนด้วยงบบริจาค 13,000 บาทจากชุมชนศิษย์เก่าและผู้มีจิตศรัทธา จัดทำลานกิจกรรมคอนกรีตเสริมเหล็กจากชมรมเพื่อนและผู้ปกครองนักเรียน กรรมการสถานศึกษาด้วยงบประมาณ 38,500 บาท ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารประกอบและโรงอาหารด้วยงบประมาณ 470,000 บาทจากงบซ่อมแซมของสพฐ.ปรับพื้นถนนต่างระดับน้ำไหลบ่าให้อาคารเรียนและโรงอาหารสูงกว่าถนน ปรับแต่งทางเข้าทางเท้าให้สะอาดสวยงาม ปูพื้นอาคารเรียน 105/29 ด้วยกระเบื้องจำนวน 250 กล่องจากบริษัทไดนาสตี้เซรามิกและผ้าป่าเพื่อการศึกษา 47,500 บาท จัดทำผ้าป่าเพื่อการศึกษาครั้งที่ 1 ปี 2563 เพื่อซ่อมแซมอาคารเรียน 105/29 และปพิเศษ/2505 เป็นเงิน 352,300 บาท ได้รับบริจาคทำห้องน้ำครูใต้ทางขึ้นบันไดจากเพื่อนร่วมรุ่นราศีสไล 36 อาคารเรียน 105/29 เป็นเงิน 14,000 บาท ปรับปรุงซ่อมแซมสนามเด็กเล่นและซื้อเครื่องเล่นสนามเป็นเงิน 140,000 บาท และได้รับบริจาคทรายปรับพื้นสนามเด็กเล่นจากบริษัทสุขดีและท่าทรายรุ่งอรุณเป็นเงิน 8,000 บาท ได้รับเงินบริจาคผ้าป่าเพื่อการศึกษาครั้งที่ 2 สร้างห้องประชุม โกศลสิกขกิจรวมใจ และห้องน้ำรวมใจปันสุขเป็นเงิน 350,320 บาท ได้รับบริจาคผ้าป่าเพื่อต่อเติมกันศาสตร์อาคารเรียน 105/29 เป็นเงิน 37,000 บาท ได้จัดทำห้องเรียนชีวิต Upskill ได้รับบริจาควัสดุ แรงและงบประมาณในการจัดทำศาลาพักร้อนจากสมาคมลูกจ้างแห่งประเทศไทยเป็นเงิน 15,000 บาท จัดทำแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียนสวนสมุนไพร สวนพืช บ่อกบ บ่อเลี้ยงปลา ปรับปรุงบริบทโรงเรียนจุดถ่ายภาพ เช็คอิน เวที ฐานพระพุทธรูปหน้าเสาธงและศาลพระภูมิเป็นเงิน 30,000 บาท และพระพุทธรูปหน้าตัก 24 นิ้วเป็นเงิน 27,500 บาทจากมูลนิธิหลวงปู่สวง ได้รับเกียรติบัตรในด้านต่างๆ อาทิ โรงเรียนบ้านปะอุงได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพทหรือโอเบกอวอร์ดสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการเรียนการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะระดับปฐมวัยประจำปี 2564 โรงเรียนบ้านปะอุงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นสถานศึกษาดีเด่นเนื่องในวันครูครั้งที่ 65 ประจำปีพุทธศักราช 2564 สนับสนุนครูตลอดจนนักเรียนให้ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองจากกิจกรรมการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 69 ปีการศึกษา 2562 และเกียรติบัตรที่แสดงถึงการพัฒนาตนเองหลายด้านอย่างต่อเนื่อง ปรับปรุงอาคารห้องสมุดโรงเรียนเป็นอาคารอำนวยการโรงเรียนและต่อเติมห้องธุรการจากเงินบริจาคโดยไม่มีวัตถุประสงค์ของศิษย์เก่าจำนวน 50,000 บาท ปรับปรุงภูมิทัศน์ประตูทางเข้าโรงเรียนให้สะอาดและติดป้ายคำขวัญจังหวัดศรีสะเกษ ปรับปรุงอาคารเรียนหลังที่ 2 ด้วยการทาสีอาคารใหม่ให้มีสีสันสวยงาม ปรับปรุงอาคารเรียนหลังที่ 3 โดยการทาสีใหม่ติดป้ายหลักทรงงาน 23 ประการของในหลวงรัชกาลที่ 9 ปรับปรุงบริบทอาคารเรียนระดับชั้นอนุบาลโดยการทาสีและติดป้ายอาคารเรียน ปรับปรุงบริบทสร้างห้องน้ำรวมใจปันสุขจากงบบริจาคจำนวน 68,000 บาท ปรับปรุงบริบทสนามเด็กเล่นจากเดิมเป็นล้อยางรถเปลี่ยนเป็นไม้ฝาเชอร่าและทาสีเครื่องเล่นใหม่ ปรับปรุงหน้าตึกอำนวยการโดยการใช้ขาโต๊ะนักเรียนเก่าทำเป็นรั้วตึกอำนวยการ สร้างหอประชุมโดยใช้โรงรถเก่ามาต่อเติมพัฒนา โรงเรียนดำเนินการสร้างซุ้มบวบศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ปรับปรุงห้องน้ำทาสีให้มีสีสันสวยงามโดยครูและนักเรียนในคาบกิจกรรมชุมนุม ทาสีป้ายจุดเช็คอินโรงเรียน ดำเนินการปรับเปลี่ยนจุดเช็คอินโรงเรียน ปรับปรุงพื้นที่ทำโรงอาหารโรงเรียน สร้างโรงอาหารจากการทำผ้าป่าเพื่อการศึกษาจำนวน 500,000 บาท ติดตั้งพัดลมในหอประชุมโรงเรียนโดยงบบริจาค 13,300 บาท ปรับปรุงบริบทโดยการเทพื้นคอนกรีตอาคารโรงอาหาร ปรับปรุงหน้าห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เดิมเป็นหน้าต่างไม้ชำรุดไม่สามารถเปิดใช้งานได้เปลี่ยนเป็นหน้าต่างอลูมิเนียม และเทลานคอนกรีตหน้าเสาธงจากเดิมเป็นสนามหญ้า การสร้างฐานและปรับปรุงฐานวางพระพุทธรูปใหม่ โรงเรียนเป็นโรงเรียนต้นแบบศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริประจำปีพุทธศักราช 2565 ได้แก่ฐานการเรียนรู้ด้านประมง ฐานการเรียนรู้ด้านเกษตรทฤษฎีใหม่ ฐานการเรียนรู้ด้านเพาะชำกล้าไม้ ฐานการเรียนรู้ด้านการเพาะเห็ด ฐานการเรียนรู้ด้านสมุนไพรและป้ายสื่อความหมาย ฐานการเรียนรู้ด้านการปศุสัตว์ ฐานการเรียนรู้ด้านพืชผัก ฐานการเรียนรู้ด้านการพัฒนาที่ดิน ฐานการเรียนรู้ด้านการเพาะชำกล้าไม้ โรงเรียนบ้านแซนสโบได้รับบริจาคทรายจำนวน1พ่วงจากท่าทรายรุ่งอรุณ โรงเรียนบ้านแซนสโบได้ทำรั้วกำแพงคาวบอย โรงเรียนบ้านแซนสโบได้รับบริจาคสีจำนวน 50 ถังจากบริษัททีโอเอ โรงเรียนบ้านแซนสโบได้ติดไฟโซลาร์เซลล์ในโรงเรียนจำนวน 20 ตัว และโรงเรียนบ้านแซนสโบได้รับกล้องวงจรปิดจำนวน 40 ตัวจากบริษัทวาตาชิ โรงเรียนบ้านแซนสโบได้รับเกียรติบัตรรางวัลในปีการศึกษา 2566 ดังนี้ เกียรติบัตรรางวัลของโรงเรียน เป็นสถานศึกษาเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศรางวัลชนะเลิศระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลชมเชยการคัดเลือกสถานศึกษาเสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศระดับเขตตรวจราชการ เขตตรวจราชการที่ 14 ได้ร่วมคัดเลือกผลงานวิธีปฏิบัติหรือแนวทางการบริหารจัดการของสถานศึกษาที่น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับจังหวัด ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยประจำปีพุทธศักราช 2566 ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้นำเสนอผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาครั้งที่ 1/2566 ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติระดับดีโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านที่ 3 เกียรติบัตรรางวัลของผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับรางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาที่มีนวัตกรรมและการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นเนื่องในวันครูครั้งที่ 67 เข้าร่วมการประชุมขับเคลื่อนนโยบายและการพัฒนาคุณภาพการศึกษาจังหวัดศรีสะเกษเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสู่เด็กไทยในศตวรรษที่ 21 เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาผู้นำทางวิชาการ Q Leadership สำหรับผู้บริหารโรงเรียนในโครงการครูรักถิ่นที่สอดคล้องกับความก้าวหน้าในวิชาชีพตามเกณฑ์ WPA เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการโครงการพัฒนานวัตกรรมการสอนรูปแบบดิจิตอลคอนเทนต์ รางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน รางวัลรองผู้อำนวยการสถานศึกษาที่มีนวัตกรรมและการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เกียรติบัตรรางวัลของครู รางวัลครูผู้สอนที่มีนวัตกรรมและการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ครูได้สำเร็จหลักสูตรการฝึกอบรมหลักสูตรอบรมเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา เกียรติบัตรรางวัลของนักเรียน นักเรียนเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมเยาวชนสร้างคนสร้างป่าประจำปี 2566 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันการแสดงทางวิทยาศาสตร์งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองกิจกรรมการแข่งขันขับร้องเพลงสากลงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงินกิจกรรมการแข่งขันคัดลายมือสื่อภาษาไทยงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 การบริหารงานในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมานี้ จะไม่สามารถสำเร็จลุล่วงได้เลยหากปราศจากความร่วมมือร่วมแรงกายแรงใจ จากเขตพื้นที่การศึกษา คณะครู บุคลากร ผู้ปกครองและนักเรียน ตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ใครขอขอบพระคุณมาในโอกาสนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ